ฉันรู้สึกอบอุ่นหัวใจที่ได้เห็นผู้คนจากทั่วโลกมารวมตัวกันที่นี่ การมาเมืองไทยครั้งแรกประทับใจมากและอยากกลับมาที่นี่อีกครั้ง ด้านชาวบราซิลยกให้ประเทศไทยเป็นประเทศคู่แฝด ไทยมีสงกรานต์ ด้านบราซิลมีงานคาร์นิวัล บางคนถึงกับบอกว่าเทศกาลสงกรานต์ดีกว่าเทศกาลโคเชล่าซะอีก เรื่องราวจะเป็นอย่างไรและชาวต่างชาติท่านอื่นๆจะมีความคิดเห็นอย่างไรต่อบรรยากาศสงกรานต์ 2025 ที่กรุงเทพประเทศไทย
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BangkokTube Akira อีกครั้งนะครับ วันนี้แอดมินก็มีเรื่องราวและความคิดเห็นจากชาวต่างชาติมาฝากกันอีกเช่นเคยนะครับ ก็ยังคงจะขอเก็บตกคอมเมนต์ของชาวต่างชาตินะครับ ต่อเทศกาลงานใหญ่ของประเทศไทยนะครับ สงกรานต์หรือว่าเขายกให้เป็นการต่อสู้ทางน้ำที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกนั่นเองครับ ซึ่งในช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับ ก็มีชาวต่างชาตินะครับ content creator นะครับเดินทางเข้ามาหลายร้อยหลายพันนะครับ มาสร้างคอนเทนต์เกี่ยวกับงานสงกรานต์เผยแพร่ไปทั่วโลกนะครับ เป็นการโปรโมทให้ประเทศไทยฟรีนะครับ หนึ่งในนั้นก็มีคุณแซมเทเลอร์นะครับในแอปดำผู้ซึ่งมีผู้ติดตามถึง3,700,000 คนนะครับ ก็ได้มา เผยแพร่นะครับสงกรานต์วันแรกในกรุงเทพที่สีลมนะครับ โดยให้แคปชั่นสั้นๆเอาไว้ว่า Welcome to สงกรานต์ Thailand 2025 นะครับ
คลิปนี้กลายเป็นไวรัลมีคนเข้ารับชมเกือบ 4 ล้านครั้ง
ทั้งไทยและต่างชาตินะครับ และแสดงความคิดเห็นต่างๆนานานะครับ บราซิลเขาก็ยกให้เป็นคู่แฝดกับประเทศไทยนะครับ บราซิลมีงานคาร์นิวัลใช่ไหมประเทศไทยมีสงกรานต์นะครับ บางคนก็บอกว่าโอ้งานนี้มันดีกว่าเทศกาลดนตรีโคเชล่าที่อเมริกาซะอีกก็ว่าไปนะครับครับก่อนจะไปรับฟังความคิดเห็นชาวต่างชาติอื่นๆเพิ่มเติมเพื่อนๆสามารถสนับสนุนการทำงานของแอดมินโดยเข้าไปช้อปปิ้งที่ Akira Store นะครับจิ้มเข้าไปที่ product หนึ่งอย่างใต้คลิปจากนั้นจะลิงก์ไปที่ Shopee แต่เพื่อนๆอยากดูแลสุขภาพก็ต้อง Mivolis วิตามินเม็ดฟูคุณภาพสูงนำเข้าจากเยอรมนีดีต่อสุขภาพนะครับแต่หากไม่สะดวกช้อปปิ้งแค่กดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์หรือ Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินทำคลิปต่อไปและเพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ดีๆต่อไปในอนาคตจากช่อง BangkokTube Akira ด้วยนะครับขอบคุณครับ
ต่างชาติท่านแรกก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ฉันคิดว่านี่มันดีกว่าเทศกาลโคเชล่าซะอีกนะ ท่านต่อมาบอกว่า ฉันคิดถึงประเทศไทย หลังจากเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหว ฉันยังไม่ได้มีโอกาสทำอะไรเพื่อคนไทยเลย คนไทยดีที่สุด และประเทศไทยคือดินแดนแห่งรอยยิ้ม ท่านต่อมาบอกว่า ฉันต้องการที่สัมผัสประสบการณ์นี้มากที่สุด ท่านต่อมาบอกว่า มาร่วมฉลองเทศกาลสงกรานต์ประเทศไทย ปี 2026 กันเถอะนะครับเขาก็ใช้คำว่า manifesting สงกรานต์ 2026 นะครับ ก็คือการแบบว่าเขาเรียกว่าสะกดจิตตั้งเป้าหมายว่าจะต้องมาร่วมงาน 2026 ให้ได้นะครับ ท่านต่อมาบอกว่า ปีหน้าไปร่วมงานสงกรานต์กัน ท่านต่อมาบอกว่า คนไทยที่น่ารักของฉัน ช่วยอธิบายหน่อยได้ไหมว่าเทศกาลนี้คืออะไรนะครับ มันดูน่าสนุกมากนะครับ ท่านต่อมาบอกว่า ตอนนี้ฉันอยู่ในประเทศไทยและทำงานไปด้วย มันอยู่ห่างไกลจากกรุงเทพมาก แต่ฉันก็ชอบเทศกาลนี้มาก ท่านต่อมาบอกว่า Amazing Thailand ท่านต่อมาเป็นเพื่อนบ้านชาวพม่านะครับ บอกว่าฉันขอให้พวกเขามีความสุข ฉันไม่อยากให้ประเทศใดๆต้องประสบกับโศกนาฏกรรมเช่นประเทศเรา แล้วก็ทิ้งไอคอนร้องไห้ไว้อย่างน่าเห็นใจนะครับ ท่านต่อมาเม้นเป็นภาษารัสเซียนะครับ บอกว่าผู้คนที่นี่เขารู้จักวิธีที่จะใช้ชีวิต ท่านต่อมาบอกว่า วันนี้เป็นวันที่ยอดเยี่ยมมาก เป็นเรื่องที่สวยงามที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของวันนี้ ขอบคุณประเทศไทยที่แบ่งปันส่วนหนึ่งของพวกคุณให้แก่เพื่อนๆและตัวฉันเอง มันเป็นความทรงจำที่ดีที่ฉันจะต้องเก็บไว้ตลอดไป ท่านต่อมาบอกว่าสุขสันต์วันสงกรานต์จากเกาะลันตา ดูแลตัวเองด้วยนะ จากฟิลิปปินส์นะครับเป็นชาวฟิลิปปินส์ไปพักผ่อนที่เกาะลันตานะครับ ท่านต่อมาเม้นเป็นภาษาโปรตุเกสนะครับ ก็น่าจะเป็นเพื่อนบ้านไม่ใช่เพื่อนบ้านนะครับ เพื่อนชาวบราซิลนะครับ ใช้โปรตุเกสกับสเปนเยอะนะครับ ก็บอกว่า ฉันแค่รู้สึกอยากไปประเทศไทย แต่ว่าดูเงินในบัญชีตอนนี้มีเพียงแค่100 US ดอลลาร์เท่านั้น ฉันจะเก็บเงินและประหยัดต่อไป ท่านต่อมาเม้นเป็นภาษาสเปนนะครับ บอกว่าปีนี้ฉลองกันอย่างยิ่งใหญ่และสวยงามมากค่ะ ท่านต่อมาฝรั่งเศสนะครับ บอกว่า โอ้ ฉันอยากไปอยู่ตรงนั้นจริงๆ ท่านต่อมาชาวบราซิลบอกว่าเราดูเหมือนเป็นคู่แฝดกันเลย ที่นี่มีงานคาร์นิวัล ที่นั่นมีงานสงกรานต์ ท่านต่อมาบอกว่า ในจินตนาการของฉัน โลกใบนี้ช่างมีความสุขเหลือเกิน ขอให้สันติสุขจงมีแด่ทุกคน สุขสันต์วันสงกรานต์ ท่านต่อมาชาวเยอรมันนะครับ บอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างสงบมาก ยกเว้นเรา เพราะอะไรนะครับ ท่านต่อมาเป็นภาษาอินโดนีเซียนะครับ เพื่อนบ้านบอกว่า โอ้ ฉันอยากไปขายปืนฉีดน้ำที่นั่นนะจะมาทำมาหากินซะงั้นนะครับ ท่านต่อมาบอกว่า ฉันคิดถึงบ้านหลังที่สองของฉัน ขอให้มีความสุขในวันสงกรานต์ ท่านต่อมาจากบราซิลนะครับ บอกว่า ประเทศไทยของเรานั้นสุดยอดมาก แม้แต่เรื่องปาร์ตี้ก็สนุกสุดเหวี่ยงไปเลย ต่อมาเป็นเพื่อนบ้านพม่านะครับ บอกว่าความจริงเราก็ควรจะมีความสุขเช่นเดียวกัน อย่างไรก็แล้วแต่ขอให้คนไทยมีความสุขนะครับ ท่านต่อมายังเป็นเพื่อนบ้านพม่าอีกแล้วครับ บอกว่าเห็นสงกรานต์ที่ไรคิดถึงเทศกาลน้ำของบ้านเราทุกที สักวันเราคงได้เจอกันนะครับ ช่วงนี้คงงดเล่นอยู่นะครับที่พม่า ท่านต่อมาเป็นภาษาเกาหลีว่า ฉันไปร่วมงานสงกรานต์เมื่อปีที่แล้ว และตั้งตารอที่จะไปที่นั่นอีกครั้งในปีหน้าค่ะ ท่านต่อมาเพื่อนบ้านพม่าอีกแล้วนะครับ บอกว่าขอให้ทุกคนมีความสุข และขอให้ประเทศเมียนมาอันยิ่งใหญ่ของเราพบกับความสงบสุขในเร็ววัน ท่านต่อมาก็บอกว่าบ้าเอ้ยปีหน้าฉันจะต้องไปเมืองไทยเป็นเวลา1สัปดาห์เพื่อร่วมฉลองเทศกาลสงกรานต์เท่านั้นท่านต่อมาเม้นเป็นภาษาสเปนว่าโอ้ฉันคิดว่าฉันเกิดผิดประเทศนะครับคงอยากเกิดประเทศไทยนะครับท่านต่อมาบอกว่าเมื่อวานฉันเพิ่งบินออกจากกรุงเทพไปอัมสเตอร์ดัมฉันคิดว่าการวางแผนของฉันนั้นไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับก็คือพลาดสงกรานต์ไปนั่นเองท่านต่อมาเพื่อนบ้านมาเลเซียก็มาถามว่าเทศกาลสงกรานต์คือเทศกาลแบบไหนหรืออะไรอย่างนี้นะครับก็มีเพื่อนบ้าน เพื่อนร่วมชาติมาตอบนะครับ สำหรับเรามันก็อาจจะเหมือนวันอีดค่ะพี่สาวดังนั้นในวันที่ 12 ถึง 16 จึงเป็นวันหยุดสามารถเล่นน้ำได้ตามเท่าที่ต้องการท่านต่อมามาเลเซียนะครับบอกว่าฉันเคยไปเที่ยวสงกรานต์3ครั้ง ไม่ว่าจะเป็นในกรุงเทพและภูเก็ตแต่ฉันคิดว่าฉันรู้สึกเพียงพอแล้วเพราะว่ารู้สึกว่ายิ่งแก่คนยิ่งเยอะนะครับท่านต่อมาเพื่อนบ้านเวียดนามบอกว่ามันดูน่าสนุกกว่าเวียดนามมากท่านต่อมาภาษาสเปนบอกว่าสงกรานต์ต้องเป็นเทศกาลแห่งเอเชียท่านต่อมาเพื่อนบ้านพม่านะครับบอกว่าขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับและขอให้ชาวเมียนมาและเด็กๆทุกคนพบกับความสงบสุขในเร็วๆนี้ท่านต่อมาบอกว่าปีหน้าเจอกัน ท่านต่อมาเพื่อนบ้านอินโดนีเซียนะครับบอกว่ามันอาจจะไม่เหมาะกับคนแก่แบบฉันแต่บางทีฉันก็อาจจะอาเจียนหรือเป็นหวัดหลังจากนั้น <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าก็คือ ถูกต้องเลยนะครับ แอดมินก็หลังจากไปเล่นน้ำสงกรานต์ RCA นะครับรอบกลางคืนนะครับ3คืนติดนะครับเนื่องจากว่าใกล้บ้านนะครับพอเลิกแล้วไม่มีรถหรืออะไรก็เดินกลับมาได้เลยครับตอนนี้ก็คือเสียงหายนะครับกว่าจะกลับมาได้นะครับก็เลยเพิ่งได้อัดคลิปนี้แหละครับท่านต่อมาเม้นเป็นภาษารัสเซียว่าพวกเขารู้จักวิธีที่จะใช้ชีวิตอย่างไรนะครับก็คือใช้ชีวิตอย่างสนุกสนานนะครับ ท่านต่อมานะครับ น่าจะเป็นแฟนคลับ BL ของไทยนะครับมีรูปโปรไฟล์เป็นนักแสดงไทยนะครับบอกว่าปีหน้าฉันจะไปเล่นสงกรานต์ที่นั่นท่านต่อมาบอกว่าฉันต้องการมีเพื่อนชาวไทยเพื่อพาฉันเที่ยวสงกรานต์ท่านต่อมาบอกว่า ก็มา manifesting for next year สงกรานต์นะครับก็คือเหมือนมาสะกดจิตมาตั้งเป้าหมายไว้นะครับว่าปีหน้าจะต้องมาอีกนะครับ ท่านต่อมาจากบราซิลนะครับบอกว่ามันดูคล้ายกับงานเทศกาลคาร์นิวัลแต่ว่าที่นี่มีน้ำเพิ่มเข้ามาฮ่าฮ่าฮ่าฉันชอบมัน ท่านต่อมาจากบราซิลอีกนะครับบอกว่า Hello Thailand นะครับท่านต่อมาก็จากบราซิลอีกแล้วครับบอกว่าเล่นกันอย่างสนุกสนานไม่มีการทะเลาะกันดูมีความสุขมากฉันชอบมากท่านต่อมาบอกว่าเดี๋ยวอะไรนะฉันรู้ว่าฉันจะไปที่ไหนแล้วในปีหน้า ท่านต่อมาชาวฝรั่งเศสนะครับบอกว่าเราต้องประหยัดน้ำเพื่อโลกใบนี้นะครับโอเคเอาเรือเอาเครื่องบินมาขนน้ำจากประเทศไทยไปได้เลยนะครับไม่ว่ากันนะครับท่านต่อมาบอกว่าโอ้พระเจ้ามันทำให้ฉันคิดถึงสีลมมากเลยท่านต่อมาเพื่อนบ้านจากเวียดนามนะครับบอกว่าและดูว่าจำนวนคนจีนในกรุงเทพเพิ่มขึ้นอย่างมากท่านต่อมาเป็นภาษาฝรั่งเศสนะครับบอกว่าว้าวมันช่างดูบ้าคลั่งจริงๆท่านต่อมาบอกว่าโอ้สิ่งนี้ทำให้ฉันยิ้มออกท่านต่อมาบอกว่า อาจจะสูญเสียความทรงจำไปแต่ฉันจะไม่มีวันลืมสงกรานต์ 2025 ท่านต่อมาจากอินโดนีเซียนะครับบอกว่าบรรยากาศดีๆเริ่มปี 2026 ท่านต่อมานะครับก็ไม่อ่านแคปชั่นหรืออะไรก็ไม่รู้ครับก็มาถามว่ามีใครพอจะอธิบายฉันได้ไหมว่าพวกเขากำลังฉลองอะไรกันอยู่นะครับท่านต่อมาบอกว่าเทศกาลนี้ไม่สามารถเกิดขึ้นได้ในสหรัฐอเมริกาหลายคนคงจะทะเลาะกันเสพยามึนเมาตำรวจคงจะรับมือไว้ไม่ไหวมันน่าเศร้า ท่านต่อมาบอกว่าสงกรานต์สนุกมากฉันก็เคยร่วมงานนี้ ต่อมาเพื่อนบ้านจากพม่าอีกแล้วครับบอกว่าฉันไม่สามารถมีความสุขได้ในขณะที่ประเทศอื่นมีความสุขเนื่องจากประเทศของฉันได้รับความเสียหายขอให้เมียนมาพบกับความสงบสุขโดยเร็ววันท่านต่อมาบอกว่าว้าวช่างเป็นความสุขที่ได้เห็นผู้คนหน้าตาดีมากมายในประเทศไทยเฉลิมฉลองปีใหม่สุขสันต์วันสงกรานต์ ท่านต่อมาบอกว่าโอ้ฉันคิดว่าฉันเกิดผิดประเทศในอีกซีกโลกหนึ่งท่านต่อมาบอกว่าเป้าหมายอย่างหนึ่งของฉันคือการเดินทางและทำความรู้จักกับสถานที่ต่างๆเหล่านี้ท่านต่อมาบอกว่าคนไทยยอดเยี่ยมที่สุดท่านต่อมาเป็นเพื่อนบ้านชาวเวียดนามบอกว่าเคยมาเที่ยวประเทศไทยครั้งแรกรู้สึกประทับใจมากกับประเทศนี้และจะกลับไปที่นั่นอีกครั้งในสักวันหนึ่งครับเดี๋ยวเราส่งท้ายกับอีก3ความเห็นสุดท้ายนะครับท่านนี้บอกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดสำหรับการพักร้อนในเมืองไทย 1,000,000%สนุกสนานได้เต็มที่ท่านต่อมาชาวบราซิลนะครับบอกว่าเทศกาลคาร์นิวัลของบราซิลที่แท้จริงใช่ไหม <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าแล้วก็ส่งจูบไว้ธงชาติบราซิล1อันนะครับก็มาตั้งข้อสังเกตว่ามันเหมือนเทศกาลคาร์นิวัลของบราซิลเลยนะครับต่อมาท่านสุดท้ายบอกว่าฉันรู้สึกอบอุ่นหัวใจมากที่ได้เห็นผู้คนจากทั่วโลกมารวมตัวกันที่นี่
ครับนั่นก็เป็นเรื่องราวและความคิดเห็นจากชาวต่างชาติต่อเทศกาลงานใหญ่ของประเทศไทยนะครับก็เตรียมตั้งรับไปเลยนะครับสำหรับสงกรานต์ 2026 จำนวนชาวต่างชาติน่าจะเพิ่มขึ้นทุกปีทุกปีต่อเนื่องนะครับเนื่องจากได้รับการโปรโมทและก็มีชื่อเสียงมากขึ้นเรื่อยๆนะครับเราคนไทยก็ต้องทำหน้าที่ต้อนรับชาวต่างชาตินะครับเป็นหูเป็นตาให้กับ นักท่องเที่ยวแล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่เมื่อพบเห็นสิ่งผิดปกตินะครับวันนี้เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นว่าอย่างไรอย่าลืมเปิดคอมเมนต์ใต้คลิปแลกเปลี่ยนพูดคุยสนทนาในเชิงสร้างสรรค์กันได้นะครับและถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์ที่แอดมินนำมาเสนอในวันนี้อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์หรือ Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจแอดมินทำคลิปต่อไปและเพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ดีๆต่อไปในอนาคตจากช่อง BangkokTube Akira ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมรับฟังสวัสดีครับ
ครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังอยู่ต่อขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง Akira Store ครับช่วงที่เราจะต้องมาขอบคุณร่างกายของเราโดยการนำสิ่งดีๆเข้าสู่ร่างกายหลังจากการทำงานหนักทั้งวันนะครับแอดมินก็มีตัวช่วยเป็นประจำคือวิตามิน Mivolis วิตามินเม็ดฟูคุณภาพสูงนำเข้าจากเยอรมันนะครับ ก็หลายวันที่ผ่านมาแอดมินก็ ใช้เป็นตัว B12 นะครับบำรุงสมองและประสาทนะครับเนื่องจากต้องจำเยอะแล้วก็มีตัววิตามินซีนะครับช่วยเรื่องผิวพรรณและส่งเสริมการทำงานของอวัยวะและเซลล์ต่างๆในร่างกายนะครับวันนี้อยากจะเสริมธาตุเหล็กนะครับซึ่งธาตุเหล็กเป็นการ featuring กับวิตามินซีและธาตุเหล็กก็คือช่วยป้องกันการอ่อนแรงของร่างกายนะครับแล้วก็ป้องกันภาวะโลหิตจางและยังช่วยเรื่องให้ผิวพรรณเปล่งปลั่งด้วยครับวันนี้ก็เลยจะเสริมธาตุเหล็กให้กับร่างกายของเราหน่อยนะครับ1หลอดนะครับบรรจุ20แท็บเล็ตนะครับราคาอยู่ที่แค่50บาทนะครับ ถ้าเพื่อนๆสั่ง3หลอดตกอยู่ที่150นะครับ150ก็จะได้60แท็บเล็ต ก็จะรับทานได้2เดือนนะครับถือว่าคุ้มค่าต่อร่างกายของเรานะครับเพราะว่าร่างกายของเราเนี่ย ยิ่งถ้าอายุไม่น้อยแล้วเซลล์และอวัยวะส่วนต่างๆของร่างกายมันจะทำงานได้ไม่ปกตินะครับแล้วถ้าเพื่อนๆเนี่ยรับประทานผักผลไม้หรืออาหารที่มีวิตามินเนี่ยไม่ถึงไม่เพียงพอต่อการต้องการของร่างกายในแต่ละวันร่างกายของเราก็จะอ่อนแรงก็ไม่เป็นผลดีต่อสุขภาพนะครับ ดังนั้นเราจึงมีความจำเป็นที่จะต้องเสริมวิตามินให้กับร่างกายเป็นประจำทุกวันนะครับร่างกายของเราก็ไม่ต้องการแค่ธาตุเหล็ก B12 หรือว่าวิตามิน C อย่างเดียวในแต่ละวันนะครับร่างกายต้องการตั้งแต่ A to Zinc ตั้งแต่วิตามิน A ถึงวิตามิน Z นะครับซึ่งวันนี้แอดมินก็ทานควบคู่ไปกับเซนทรัม A to Zinc นะครับเป็นวิตามินและแร่ธาตุรวมเป็น product ของประเทศไทยนะครับก็จะทานควบคู่กันไปกับ product ของเยอรมันนะครับอันนี้สำหรับบุคคลที่อายุต่ำกว่า50นะครับแต่ถ้าอายุ50ขึ้นไปก็ต้องทานเป็นตัว เซนทรัมซิลเวอร์50 พัทนะครับเพราะว่าปริมาณวิตามินและแร่ธาตุแต่ละวัยเนี่ยก็ต้องการไม่เท่ากันนะครับมันจึงมีสูตร50 พัทสำหรับ ปริมาณแร่ธาตุและวิตามินที่เหมาะสมสำหรับในช่วงวัยนะครับ นี่แหละครับเคล็ดลับการดูแลสุขภาพของแอดมินนะครับหลังจากการทำงานหนักมาทั้งวันนะครับต้องขอบคุณร่างกายและตอบแทนครับวิตามินเม็ดฟูจากเยอรมันสีสวยนะครับรับประทานง่ายก็พร้อมแล้วนะครับ ดื่มง่ายรสชาติอร่อยนะครับ ไม่เปรี้ยวไปไม่หวานไปนะครับ ทานแล้วก็คือดี รู้เลยว่าดีนะครับ อย่างแรกที่ได้เลยก็คือความสดชื่นนะครับ ก็จะมารับประทานร่วมกันกับ A2 Zinc นี่นะครับ 1 กระปุก มี 30 เม็ดราคาอยู่ที่ 249 บาทเท่านั้นนะครับ สามารถกดถุงช้อปปิ้งได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ทานหมดแล้วก็รู้สึกดีขึ้นมาเลยครับ ก็ร่างกายก็ได้รับสารอาหารได้รับวิตามินนะครับ เป็นการตอบแทนร่างกายของเรานะครับ ร่างกายของเราจะได้สุขภาพดีมีความสุขอยู่กับเราไปนานๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่รับชมมาถึงช่วง Akira Store ขอบคุณมากครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ